สัตว์ เดี๋ยวฝากปิดคลิปด้วยนะล้างหน้าก่อนเฮ้ยไม่ไหว
อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมและพฤติกรรมที่ทำตามควรเรียกผู้ใหญ่มานั่งดูด้วย
สวัสดีครับพบกับพวกผมฮาจุกเราไม่ได้เจอนานเลยนะ
เป็นเดือนเป็นเดือนเดือน
ไม่ได้เจอนานเลย
จากที่มีโควิดอ่ะ
วันนี้ผมมาทำคอนเทนต์
คอนเทนต์อะไรวะวันนี้เลยคอนเทนต์วันนี้นะครับนี่เลย
การทำโทษ
เราจะเล่นเกมเป่ายิงฉุบหันไปทางนู้นง่ายๆเลยโจ้กติกานะเราไปฉุบก่อนว่าใครเริ่มก่อน
อืม
ถ้าสมมติอาจารย์เริ่มก่อนอาจารย์ก็จะใช้ชี้นิ้วเนี่ย
อืม
ถ้าโจ้หันหน้าไปตาม
อืม
ที่ชี้โดนนี่นะจ๊ะ
โอเค
ป้ายหน้านะ
ได้ฮะ
เลอะแล้วอย่ามาบ่นกันนะ
ครับเมื่อกี้ไม่ใช่ผมหัวเราะนะไอ้สัตว์ เอาเลยนะ
ไปฉุบก่อนใครเริ่มก่อน ชึบชึบชึบอาจารย์เริ่มก่อนนะผัดกันนะเอานะ
ดีนะ
เอานะ พร้อมแล้ว หัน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 มาดู
ดีนะ ไอ้ถ้าเราขึ้นได้ใช่ไหม
ได้บนล่างซ้ายขวาได้หมด
ได้ ว่าไปว่าไป ทีเด็ด อันนี้หนึ่งทีก่อนเนี่ยหนึ่งทีเดี๋ยวผมกรีดยานแต่อันนี้กินได้กินได้
A few moments later.
อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์
ว่าตรงหน้านะเบาๆนะ อ๋อพอแล้วพอแล้วอะไรขอ
ข้าวหมูมันข้าวหมู
อีกหน่อยหรือไง ขออีกหน่อย
เฮ้ยอร่อยว่ะ
ไอ้สัตว์ถ้ามีขนมปังแปะนะแดกได้ได้เหี้ย
เฮ้ยอร่อยว่ะโจ้
เอ้าไม่พูดถ้าอร่อยก็ยอมโดนไป
เฮ้ยเอาอย่างเรากูต่อ
เอามา อ่ะ อะไรกูลืมแล้วเนี่ย
เดี๋ยว ได้ยัง หันไปทางเฮ้ย
ของกินกูอ่ะแหน่แหน่แหน่ไอ้สัส ไม่ใช่ถ้าเรานั่นได้เลยใช่ไหม
ได้
ปุ๊บอย่างนี้ขึ้น
ตามปุ๊บ
ไอ้สัส ไหนเงิน เฮ้ยไม่ออกวะ อ๋อมันพังแล้วเนี่ย
เฮ้ย
อ๋อต้องขยับก่อน
โจ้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 ใจเย็นใจเย็น
อ๋อ ผมไม่ได้กดเลยเนี่ยมันออกเองนะจ๊ะ
โอ้โห
เดี๋ยวใช่ไหม มาเดี๋ยว มา
แต่เอ้ย ฮึบอย่า หนึ่งต่อ
อันนี้เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นบนบ้างนะอันนี้ผมบอกไว้เฉย ว่าไปเลย โอเคนะครับ
โอ้ยโหเลอะหมดเลยว่ะสำหรับวันนี้ก็โอ้โหเดี๋ยว
เป็นคอนเทนต์เล็กๆเล็กๆน้อยๆให้แบบว่า
สนุกเฮฮาเห็นแล้วมั้ง
พวก FC ที่พวก FC กำลังคิดถึงพวกผมอยู่เป็นคอนเทนต์เล็กๆน้อยๆ ไม่เยอะมาก
โจ้เดี๋ยวฝากปิดคลิปด้วยนะเดี๋ยวไปล้างหน้ากันนะ
ไม่ต้องเอากูไปล้างด้วยไอ้เหี้ย อ้าว ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติดตามพวกเราได้นะครับช่อง YouTube หรือเพจฮาละจุกเรานะครับเดี๋ยวเราไปติดตามคลิปครั้งหน้ากันนะครับ เฮ้ย
ทำไมอ่ะจะล้างง่ายโจ้โอ้โหหน้ามันขนาดนี้
นี่ไงอาจารย์ สบู่
สบู่อะไรวะ
ใบปอออร์แกนิกไร้สารว่านหางจระเข้กำจัดความมันบนใบหน้าและสิวเซียนและก็จุดด่างดำมึงลองไปใช้ดูอาจารย์โคตรดีแล้วที่เหลือมึงอ่านหลังกล่องเอากูเกลียดพูดเยอะ
เป็นไงวะโอ้โหไอสัตว์ได้แพ็กเกจสวยดีว่ะโหโจ้สุดยอดเลย โอ้ใส่ยะ
ไอ้นั่น ใช่ครับ
โอ้มัดจุกหน่อย
โอเค เวลา
มัดจุกก่อนมัดจุกก่อนดิ
แฝด ใช่แฝดหน้า
เปิดน้ำก่อน โอ้ยเฮียฟองเยอะดีว่ะไอสัตว์เฮ้ย
มันก็แชมพูสระผม
โอ้ดู โอ้ล้างหน้าก่อนเฮียไม่ไหวละ โจ้ แล้วถ้าเกิดสมมตินะโจ้ให้อาจารย์มาเนี่ยอาจารย์ใช้หมดแล้วเนี่ยแล้วอาจารย์จะไปหาสั่งได้ที่ไหนวะ
นี่ไงอาจารย์เดี๋ยวผมขึ้นเพจไว้ตรงนี้ก้อนละ129 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศตั้งแต่1ก้อนถึง50ก้อนนะอาจารย์ บอกฝากบอกเพื่อนๆหรือลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์ด้วยนะไปติดตามที่เพจนี้เลยสบู่นายปอ โอเคนะ ฝากติดตามด้วย หน้าใสจริงเลยเชียว
ใบปอนะครับ ไม่ใช่ใบปอคุณน้อง
เออไม่มันละเออไม่มัน
เข้าใจไหมจำชื่อนี้ไว้ นายปอออร์แกนิก
กูบอกใบปอใบปอมึงยังไงปอมึงหิวหรือไงโจฮะใบปอออร์แกนิกมึงเข้าใจไหมใบปอออร์แกนิกดูปากนะจ๊ะใบปอออร์แกนิก เข้าใจ
นี่เอา ดูชื่อที่กล่อง
เออ
นี่ มันเป็นสมุนไพรว่านหางจระเข้
งั้นจานของแล้วเว้ย
ได้ครับผมให้
เออ